เรื่อง หัวร้อน หัวร้อน เพราะถูกหวยกิน หัวร้อน เพราะโดนแย่งที่จอดรถ หัวร้อน เพราะ ทนคำของผู้อื่นไม่ได้ หัวร้อน เพราะโดนโกง หัวร้อน เพราะโดนตำรวจล็อกล้อรถ หัวร้อน เพราะโดนปลดออกจากตำแหน่ง หัวร้อน เพราะแฟนมีชู้ หัวร้อน เพราะตำรวจไม่รับแจ้งความ หัวร้อน เพราะโดนแซงคิว หัวร้อน เพราะโดนหมาฉี่ใส่ขา หัวร้อน เพราะโดนคนขับรถปาดหน้า ธรรมะทั้งหลาย เกิดแต่เหตุ กรรมในอดีตส่งผลในอดีตก็มี กรรมในอดีตส่งผลในอนาคตก็มี กรรมในปัจจุบัน ส่งผลในปัจจุบันก็มี กรรมในปัจจุบัน ส่งผลในอนาคตก็มี ส่วนผล จะหนักหรือเบา จะช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับกำลังของกรรม การที่เราเป็นคนหัวร้อนง่าย เป็นเพราะขาดสติ ทำให้ผู้อื่นเห็นอารมณ์ ความรู้สึก และตัวตนของเราจนหมด คนหัวร้อนง่าย ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ไม่มีใครอยากคบหา เป็นที่รังเกียจของคนรอบข้าง เรามาฝึกเป็นคนหัวเย็น ด้วยการเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ในชีวิตประจำวันกันเถิด